คลองหลังบ้านเหมือนเดิม ลุยเลย <coughs> ตรงนั้นก็มีตัวนะแต่ไม่กัด เดี๋ยวเราจะเล่นใต้สะพานหลังบ้านเนี่ย เป็นสะพานออกแบบข้างหลังหลังหมู่บ้าน <laughs> คลองนี้ก็เลยเรียกคลองหลังบ้าน <laughs> นะครับเรียกง่ายๆครับผมตามที่เข้าใจตัวเอง <laughs> ไปเลยเราลงข้างล่างเนี่ยอุ้ยน้ำน้ำ <laughs> ปลาปลาตื่นหมดลื่น <laughs> ลื่นอย่างนี้ปลาตื่นหมด เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อน กิ่งไม้มันเยอะ โอเค นะเข้าใต้ตรงนั้น มันมีคันดินขาดอยู่ตรงนั้น น้ำมันก็จะขึ้นขึ้นลงลงนะ ของเนี้ย ปลาก็ไปไปมามา ข้างล่างเนี้ย แล้วก็ ค่อยมาดูเอานี่ไงกัดละ กัดละวิ่งมาวิ่งวิ่งวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งแล้วก็เอาเลย หุยใส่ได้ด้วย ใส่ได้ด้วย อย่าหลุดนะกดติด ติดกิ่งไม้ โอ้ใส่ได้ด้วยเนี่ย ออกมาแล้วนี่ไง ใส่สวย เอาแล้วโอ้ติดข้างด้วย อ๋อติดปากเลย <laughs> ติดปากหรือติดอะไรวะเดี๋ยวขึ้นก่อน เดี๋ยวหลุด โอ้ติดปากติดปากติดปากก็แบบติดไอ้ แบบติดขี้ข้างๆด้วยติดคางอะ เรียบร้อยเสร็จไปหนึ่ง เอาจนได้ <laughs> ใส่สวยด้วย โอ้โหเกือบหลุดเลยเนี่ย เดี๋ยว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  เก็บปลาก่อนเก็บปลาก่อนใส่สวย ได้ปลาขายปลาเขียนละ ปลาเขียนยังอยากได้ปลาอยู่ด้วย นะ ได้ปลาละได้ปลาละปลาเขียนได้ได้กินปลาแล้วปลาเขียน นะ จนได้ เก็บเก็บ ไม่ทันขาดคำ อ่า gripper gripper นี่มีประโยชน์จริงๆนะ <laughs> บอกได้เลย โอ้โหเกือบละเกือบหลุด อ่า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  โอ้ขาดจนได้เหยื่อ ออก <laughs> ติด เหยื่อติดปาก หางเหยื่อยังอยู่เอาออก เดี๋ยวเวลาทำกิน มันจะไม่อยู่ในกระเพาะ เดี๋ยว มีไม้พอดี เขี่ยวเขี่ยวออก ขาบแน่นขาบแน่นไม่ยอมออกด้วย ติดฟัน มันติดฟันนะฟันรอนะติดฟันนะ โอเค เนี่ยไซส์ นี่เลยครับ โอ้ย ไซส์นี้เลยครับ ไซส์งามเลย มีสัก หกขีดถึงเจ็ดขีดได้ประมาณนี้นะหกถึงเจ็ดขีดได้โอเคเก็บเลยครับผม ใส่ถุง เรียบร้อย โอเคเอาเกือบหลุด โอเคครับเดี๋ยวเอาน้ำใส่ก่อน